บัญชี e-FCD เงินฝากเงินตราต่างประเทศที่แอป SCB Easy ไม่ใช่แค่การออมเงินธรรมดา แต่ยังมีข้อดีเด็ดๆอีกเพียบที่คุณอาจจะยังไม่รู้ วันนี้เราจะมาหาผู้รู้ตัวจริง ไปดูกันเลย เราจะมาแข่งขันกันตอบคำถามนะครับ ตอบถูกได้ข้อละหนึ่งคะแนน ใครที่ตอบได้มากกว่า คนนั้นเป็นผู้ชนะครับ พร้อมไหมครับ ข้อแรก บัญชี e-FCD เป็นบัญชีเงินฝากประเภทอะไร
ประเภทออมทรัพย์ไม่ต้องฝากประจำค่ะ
ถูกต้องครับ ถ้าอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษต้องฝากเงินในบัญชี e-FCD เป็นสกุลเงินอะไร
ดอลลาร์สหรัฐค่ะ
ถูกต้องครับ ฝากเงินสกุล ยู เอส ดี ในบัญชี e-FCD จะได้ดอกเบี้ยพิเศษสูงสุดกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีครับ
สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
ถูกต้องครับ
เอาไว้ตรงนี้
ข้อต่อไปนะครับ เปิดบัญชี e-FCD มีจำนวนเงินเปิดบัญชีเงินฝากขั้นต่ำกำหนดไว้หรือไม่
ไม่มีขั้นต่ำค่ะ
ถูกต้องครับ ฝากหรือถอนเงินจากบัญชี e-FCD ทำผ่านช่องทางไหนครับ
แอป SCB Easy ค่ะ
ถูกต้องครับ โปรพิเศษที่มีเฉพาะบัญชี e-FCD จนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คืออะไร
เอ่อ ยกเว้นค่าธรรมเนียมรักษาบัญชี
ถูกต้องครับ มาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับ บัญชี e-FCD นำสกุลเงิน ยู เอส ดี ไปต่อยอดทำอะไรได้บ้าง เร็วครับ เร็วครับ
ลงทุนในกองทุนสกุลเงินต่างประเทศและเทรดทองคำ
ถูกต้องครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ผู้ชนะตัวจริงแล้วก็คือคุณฝ้ายนั่นเอง เห็นไหมครับ บัญชี e-FCD มีข้อดีเด็ดๆเพียบเลย ใครยังไม่ได้เปิดบัญชีเข้าไปที่แอป SCB Easy เปิดบัญชี e-FCD แล้วเริ่มออมเงิน ยู เอส ดี กันเลยนะครับ รับดอกเบี้ยสูงสุด สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แถมยกเว้นค่าธรรมเนียมรักษาบัญชีด้วยนะ